สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3บก.วันนี้อยู่กับ2บก.นะวีระศักดิ์ พงศ์อักษรและคุณบากบั่นบุญเลิศต้องบอกถึงวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่และจังหวัดสงขลาและภาคใต้อีกหลายจังหวัดต้องบอกว่าอยู่ในวาระที่ยังน่าห่วงอยู่นะแน่นอนถ้าวันหนึ่งพอน้ำลดขึ้นมาหลังการเยียวยาก็เป็นพันธกิจใหญ่ของทั้งภาคเอกชนและก็ของรัฐบาลฮะเพราะฉะนั้นการเดินทางมาวันนี้ของรัฐบาลต้องบอกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตเลยฮะวิกฤตหนึ่งวิกฤตมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในหาดใหญ่และภาคใต้
ครับ
กับอีกวิกฤตหนึ่งที่ต้องหาทางออกคือวิกฤตทางการเมืองยิ่งใกล้วันที่ 12 ธันวาเมื่อไหร่ก็ยิ่งเป็นต้องตัดสินใจว่าจะเลือกแนวทางอะไรกับทิศทางการเมืองของนายกอนุทินชาญวีรกูลครับ
วิกฤตแรก
ครับ
วิกฤตว่าด้วยเรื่องของการฟื้นฟูการเยียวยา ในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยครับ เอาเฉพาะโฟกัสไปที่เมืองหาดใหญ่ สถานการณ์ตอนนี้ น้ำเริ่มลดไหลระบายลงไปสู่ทะเลสาบสงขลาและออกไปบริเวณที่อ่าวไทย แต่ภารกิจการฟื้นฟูรอบนี้เมืองทั้งเมืองครับ 7-8 อำเภอของจังหวัดสงขลาโดนกันทั่วหน้า เพราะฉะนั้นการเยียวยาการดูแล การจัดการเรื่องนี้จะเป็นการแก้ปัญหาในภาวะวิกฤตของรัฐบาลว่าด้วยเรื่องมาตรการดูแลผู้ประสบภัยครับ
ต้องบอกว่าเหตุผลสำคัญส่วนหนึ่งต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้หาดใหญ่น้ำท่วมครั้งสำคัญเป็นมหาอุทกภัยเนื่องจากว่าบอกฝน300 ปีไม่เคยแบบตกหนัก แบบนี้มาเลยในรอบ300 ปีแต่นั่นคือทางธรรมชาติแต่ในแง่ของการบริหารจัดการนี้เราต้องกลับมาทบทวนต่างๆและเป็นบทเรียนสำคัญในการเดินต่อไปมาดูความเสียหายก่อน
ประเทศไทยเผชิญภาวะน้ำท่วมมาตลอด
ครับ
เมืองหาดใหญ่เจอน้ำท่วมทุกปีครับแต่ปีนี้ระบบการจัดการมีปัญหาตั้งแต่ข้างบนข้างล่างรวมถึงการประสานงานในการดูแลผู้ประสบภัยครับมาถอดบทเรียนและมาหาแนวทางแก้ไข เมืองทั้งภาคใต้ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดพี่วี
10 จังหวัด สุราษฎร์กระบี่นครศรีตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานีนราธิวาสยะลานะ10 จังหวัด92 อำเภอ581 ตำบล 4,116 หมู่บ้าน ประชาชนที่เดือดร้อน
ครับ
1.91 ล้านคน
ครัวเรือนทั้งหมด
ประมาณ 2 ล้านคน
ครัวเรือนที่รับผลกระทบรวมประมาณตกประมาณ 719,000 กว่าครัวเรือนครับ
ครับ
ตอนนี้ต้องได้รับการเยียวยา หอการค้าประเมินคร่าวๆว่าผลกระทบ จากภาวะน้ำท่วมเนี่ยมันจะเกิดเรื่องอะไรบ้างหนึ่ง
ความเสียหายต่อวันเนี่ย 1,000 ถึง 1,500 ล้านบาทต่อวันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้า1เดือนเนี่ยก็เป็นหมื่นล้านถึงตอนนี้ต้องรอดูประเมินผลกระทบหลังน้ำท่วมว่าจะกระทบมากน้อยแค่ไหนเพราะมันทำไมถึงความเสียหายถึงเยอะเพราะต้องบอกว่า
ครับ
ภาคใต้นี่เป็นเมืองเศรษฐกิจ ธุรกิจการลงทุนโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวเนี่ยโดนไปหลายจังหวัดในจังหวัดท่องเที่ยวนั้นเลยนี่ยกตัวอย่างเนี่ย วันแรกๆเลยนะมีชาวมาเล 4,000 คนอยู่ในพื้นที่หาดใหญ่และใกล้เคียงและยังมีกลุ่มคนที่แบบยกเลิกการมาเที่ยวหาดใหญ่ในภาคใต้เยอะแยะหมดนะ
เดิน
นี่กระทบอสังหา
ต่อมาคือกระทบต่อความเชื่อมั่น
ครับ
ต่อมากระทบกับอะไรอีกกระทบว่าด้วยเรื่องของโครงการพัฒนา กระทบต่อวิถีความเป็นอยู่ของผู้คนตอนนี้ต้องดูแลกันให้ดีในเรื่องสภาพจิตใจ ในเรื่องมาตรการแก้ไขในเรื่องมาตรการเรื่องความสะอาดของเมืองครับ
แน่นอนครับทางรัฐบาลเองก็รับมืออย่างต่อเนื่องแล้วก็แผนเยียวยาหลังจากนี้มีมติครม.มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าถ้าเกิดว่ามีผลกระทบต่อน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้ก็จ่ายเลยครัวเรือนละ 9,000 บาท น้ำท่วมดินถล่มทรัพย์สินเสียหายน้ำท่วมขังเรือถูกล้อมจนประกอบอาชีพไม่ได้เกิน7วันก็รับไป
ครับ
ถ้าน้ำท่วมขังเป็นเวลานานเยียวยาเพิ่มอีก อันนี้ครอบครัวละ 9,000 เยียวยาเพิ่มเช่นถ้า
ได้
น้ำท่วมขังเป็นนานถึง31ถึง60 วันอีก 5,000 บาท61 วันถึง90เนี่ย 10,000 91ถึง120 วันเนี่ย 15,000 บาทถ้า121 วันขึ้นไปเนี่ย 20,000 บาท
เข้าใจว่าหลังจากนี้ไป
ครับ
ตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทย กำชับสั่งการไปแล้วกระทรวงการคลังก็สั่งการไปแล้วนั่นคือให้สถาบันการเงินโดยเฉพาะ สถาบันการเงินของรัฐและเอกชนเนี่ยออกมาตรการในการดูแลและเยียวยาผู้ประสบภัย
ครับ
ตอนนี้พี่วีบ้านเรือน เสียหาย
ครับ
ทรัพย์สินเสียหายสถานประกอบการทำธุรกิจไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องช่วยให้การดำรงชีวิตและวิถีชีวิตของ ผู้คนทั้ง10จังหวัดนั่นแหละครับ ดีขึ้นรัฐบาลต้องรับแรงกระแทกในเรื่องนี้
แรงกระแทกตอนนี้หลักๆก็คือว่าเขามองว่า รัฐบาลและหน่วยงานระดับท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องเนี่ย รับมือล่าช้า
ครับ
แต่ทางฝั่งรัฐบาลอะไรก็บอกเต็มที่ตั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะฮะก็ คำวิพากษ์วิจารณ์นี้ก็ยังมีอยู่อันที่สองประสิทธิภาพในการบริหารวิกฤตของรัฐบาลถูกตั้งคำถามถึงความพร้อมความรับมือเราเคยบอกแล้วว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีทั้งหมด37หน่วยงานอยู่ในหลายกระทรวงเพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นบทเรียนต้องบูรณาการกันครั้งสำคัญการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ล้มเหลวอาจกลายเป็นจุดอ่อนทางการเมืองหรือไม่อันนี้ต้องดูกันยาวๆว่าหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยมันต้องเยียวยาอีก
ครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงเสียงสะท้อนจากคนที่ประสบภัย
ครับ
เสียงสะท้อนจาก คนที่เป็นจิตอาสารัฐบาลต้องนำมาประกบร่างครับ เรามีคณะกรรมการป้องกันอุบัติภัย ระดับชาติอยู่แล้วเรามีพรกฉุกเฉินในการทำงานที่ให้อำนาจรัฐอยู่แล้วแต่กระบวนการจัดการครับเท่านั้นที่เป็นปัญหา ตอนนี้ปัญหาในบริบททางการเมือง ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ถาโถมเข้าใส่ ทุกคนชี้นิ้วไปที่คนอื่นแทบทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นควรจะนำปัญหาเหล่านั้นมาประกอบร่างและพิจารณาเพื่อหามาตรการเยียวยาดูแล และ มิให้ปัญหาเหล่านั้นมันกระทบกับพื้นที่อื่นๆหลังจากนี้หากประสบอุทกภัยอีกครับ
แน่นอนครับมหาอุทกภัยครั้งนี้รัฐบาลตัดสินใจ ใช้พรกฉุกเฉินเพื่อแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จอันนี้ถือว่าเป็นประกาศอีกครั้งหลังจากที่เกิดขึ้นครั้งแรกในปี 48 ตอนนั้นเหตุการณ์ความไม่มั่นคงในภาคใต้หลังการปล้นปืนปี
ครับ
4 มกราคม 47 48 มีพรกฉุกเฉินขึ้นมาและพรกฉุกเฉินใช้อีกครั้งในช่วงที่โควิดปี 63 รัฐบาลยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครั้งนี้รัฐบาลอนุทินงัดพรกฉุกเฉินมาใช้อีกครั้งหนึ่งมันสะท้อนว่าเป็นวาระแห่งชาติที่สำคัญยิ่ง
พรกฉุกเฉิน
ครับ
ที่ออกประกาศโดยรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูล มอบอำนาจทั้งหมดในหน่วยงานต่างๆทั้งหมดที่เกี่ยวพันกับกฎหมาย
38
มาอยู่ในมือที่เดียวกันนั่นคือโอนอำนาจมาอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล
ครับ
มาบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉินเบ็ดเสร็จครับ เบ็ดเสร็จประเภทแบบว่ากฎหมายอื่นๆก็มาเกี่ยวพันหมดการเดินทาง
โอ้เกี่ยวข้องหมดเลย
พรบว่าด้วยเรื่องระเบียบราชการแม้แต่กำลังทหารครับ
ครับ
แม้แต่คนต่างด้าวแม้แต่การขนส่ง
ครับ
มาอยู่ในมือของนายกอนุทินครับ
38 ฉบับทั้งหมดที่อยู่ในหน้าของรัฐมนตรีก็อยู่ในอำนาจนายกรัฐมนตรีตามพรบฉุกเฉินนี่
เยอะมากครับ หลายคนบอกว่ากระบวนการทำงานมันล่าช้าแต่หลังจากนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าเมื่อได้อำนาจมาจาก38ฉบับอภิวี
ครับ
รัฐบาลจะบริหารจัดการยังไง ที่จะทำให้ชีวิตของผู้คนกลับมาปกติ
ครับ
นายกรัฐมนตรียืนยันว่าที่บอกว่าล่าช้านะไม่ได้ล่าช้าเลยนะ
ครับ
ทำงานมาตั้งแต่ต้นจัดการมาตั้งแต่ต้นไม่ได้ติดขัดอะไรเลยเพียงแต่ในช่วงเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ทุกคนนะต้องกระจายกำลังกระจายทรัพยากรออกไปช่วยเหลือคน เอาคนออกมาจากพื้นที่ออกมาก่อนแล้วที่เหลือค่อยจัดการด้านอื่นๆนี่นายกยืนยันอย่างนี้
ครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ ผลกระทบทางด้านการเมืองอาจจะเรียกว่ากำลังเข้าสู่ขั้นไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วยิ่งใกล้วันที่ 12 ธันวาเมื่อไหร่เปิดสมัย เปิดประชุมสภาสมัยวิสัยสามัญ กลับมาอีกครั้งเนี่ยมันจะมีคำถามอีกว่ารัฐบาลเนี่ยจะยุบสภาไหมหรือว่ายุบสภาตามวาระปกติก็คือ 31 มกราตอนนี้ลุ้นกันระหว่างธันวากับมกราเนี่ยรัฐบาลจะยุบสภาเมื่อไหร่นี่
ไม่ว่าจะเป็นมกราไม่ว่าจะเป็น ธันวา
ครับ
ยุบแน่ครับ
ครับ
ตอนนี้ รัฐบาลอนุทิน เปิด สมัยประชุมวิสามัญรัฐสภาเรียบร้อยแล้วครับ10 11ไม่ต้องรอ12ครับเปิดให้พิจารณา
ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อลงมติกันในวาระ2และวาระ
ครับ
3หาทางในการแก้ไขและหลังจากนั้น ก็จะทอดยาวในช่วงลงมติไป15วันครับ ระหว่างทางนี้แหละครับ
ครับ
มันจะเกิดปัญหาว่าด้วยเรื่องของถ้าฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อใด การยุบสภาจะมาแน่
ตอนนี้ก็คือ 10 11 นี้เปิดประชุมวิสามัญรัฐสภาเพื่อ ให้พิจารณาการแก้รัฐธรรมนูญในวาระ 2 และวาระ 3 แน่นอนครับ รัฐบาลพยายามบอกว่าทำไมถึงเปิดสภาเนี่ยสมัยประชุมสามัญเนี่ย 12 ธันวา
นี่ก่อนหน้านี้
นายกรอไม่ได้เหรอ
นายก เปิดให้
รอไม่ได้เหรอค่อยเอาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมาเข้าตัวนี้ก่อน ทางรัฐบาลพยายามอธิบายว่าเพราะเนื่องจากว่าทอดไป 15 วันเนี่ย 11 สมมติ 11 ทอดไป 15 วันก็อีกเท่าไหร่26 วาระ 3 จะมีการโหวตถามกลับไป ถ้า 12 13 เนี่ยบวกกับ 15 ก็ประมาณ 28
<laughs>
มันต่างกันไหม
เป็นการแสดงเจตจำนงของรัฐบาล
ครับ
ว่ารัฐบาลเนี่ย สนับสนุนให้เดินหน้า ตาม MOA ในการแก้ไข รัฐธรรมนูญครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่ายื่นเปิดประตูไปแล้ว พันธมิตรที่มาเป็นนายประกันน่ะ ก็คือพรรคส้ม ไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมาเมื่อใด ฉันไม่รับประกันเธอนะ
ก็บอกว่าให้จับตาวันสำคัญ วันที่มีเลข1 2ตัวก็คือวันที่11วันที่11พอจบวิสามัญเปิดสภาวิสามัญเรื่องการการเนี่ยมีแนวโน้มฝ่ายค้านโดยเฉพาะเพื่อไทยจะยื่นซักฟอกและยื่นซักฟอก151เป็นไปได้ที่รัฐบาลไม่รอถึงเช้าวันที่12ก็คือยุบสภาวันที่11เลย ถามว่าถ้ายุบสภาก่อน12ธันวาเนี่ยมีตัวแปรอะไรบ้างตัวแปรแรกเมื่อกี้เราบอกแล้วมีการเปิดวิสามัญรัฐสภาในวันที่10วันที่11ธันวานี้เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ2
อืม
3 รัฐบาลพยายามอธิบายบอกว่าในวาระ3เนี่ยต้องทอดไป15วัน
อ่า ครับ
ก็จะอยู่ประมาณปลายเดือนธันวาแต่อย่างที่บอกฮะถ้ามีการพิจารณาวันที่12
อืม
13ซึ่งสภาเปิดวิสามัญอยู่แล้วเนี่ยทำไมไม่เอา2วันนั้น เพราะถ้ารวม15วันแล้วมันก็อยู่ภายในธันวานี่แหละแต่รัฐบาล
อ่า ครับ
พยายามทำให้เห็นว่าโดยเฉพาะ MOA ของพรรคประชาชนว่า ผู้รับเหมาไม่ทิ้งงานฮะก็คือ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยยังเดินหน้านะเราทำแล้ว
เออเออ
แต่มันอาจจะตกวาระ3แล้วตกอะไรแล้วแต่เนี่ยเป็นเรื่องของนู้นแล้ว
ก็คุณเขียน TOR เยอะเกินไปไง <laughs> ผมเลยมีปัญหา
นะเพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณแรก
อ่า
สัญญาณต่อไปครม.ลุยมาตรการเนี่ย ก่อนหน้านี้ออกมาเยอะเลยนะเยอะมากนะแต่วันที่9เนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษไหมให้ดูวันที่9ก่อนแล้วจะรู้เลย
ใช่ อืม เอานี่ไม่ต้องดูไกลดูที่หนึ่ง ที่กระทรวงการคลัง
ครับ
มันจะมีมาตรการหลายๆมาตรการที่จะรองรับ เป็นกระดาน6สำหรับประชาชนครับ
ครับ
ต่อมาให้ดูที่กระทรวงคมนาคม
40 บาท รถไฟฟ้า
ใช่
ครับ
มันจะเริ่มใช้กันแล้วนะและมีโครงการต่อเนื่องโครงการการลงทุนอื่นๆชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เขาบอกเป็น fast ต่างๆแล้วก็เช่น
เป็นฟาสต์แทร็ก
โซล่าครัวเรือน
ใช่
ซึ่งเป็นประโยชน์กับคนที่ติดโซล่าสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ถึงปี 71 200,000 บาทนะ
และดูที่ค่าครองชีพประชาชนด้วยเพราะเกิดน้ำท่วมใหญ่เพราะฉะนั้นมาตรการของกระทรวงพาณิชย์ต้องออกมาในเรื่องของสิ่งเหล่านี้กระทรวงเกษตรก็จะออกมาตรการดูแลเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้น
ในการเยียวยา วันที่9จับวันที่9เลยครับไม่ต้องจับวัน
ยาหม้อชุดใหญ่จะเกิดขึ้นวันที่9ครับ
ที่9ธันวาให้ดูเลยครม.วันนี้จะร้อนระอุ จะอันที่3มีการจัดทัพข้าราชการตำรวจแล้วก็บอกว่า เนี่ยสิ้นเดือนพยเนี่ยอยู่ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของย้ายตำรวจผู้กำกับอีกชุดใหญ่
นี่รอบที่แล้วจะแต่งตั้งนายพลทดแทนขึ้นมาจาก3คนเป็น6คนตีกลับเข้าสู่ที่ประชุมกตล.ใหม่
ครับ
แต่เรื่องของนายตำรวจระดับ ระดับสภ.ผู้กำกับสภ.ครับ มือปฏิบัติการในห้วงที่จะนำไปสู่รอยต่อของการเลือกตั้งต้องขยับปรับทัพกันแล้วตอนนี้มหาดไทยจบแล้ว
ครับ
อยู่ที่ตำรวจแล้วล่ะ
และวันก่อนเมื่อวันอาทิตย์ก่อนใช่ไหมประชุมพรรค ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ก็ส่งสัญญาณให้สมาชิกแล้วนะแล้วก็โฆษกพรรคก็มาแถลงทำนองนั้นแหละว่าให้เตรียมพร้อมให้เตรียมตัวเพราะอาจจะยุบสภาก่อนวันที่12 ธันวาคม
ว่ากันว่าการเตรียมการรอบนี้มันจะมียาสำคัญที่สุด
ครับ
ยา3ยา5ยา7จะออกแล้ว
<laughs> อันนี้เริ่มกล้วยแล้วเนี่ย ก็ไอ้จับตาตรงนี้อีกปัจจัยสุดท้ายที่นายกอนุทินพูดตลอดคุณยื่นเรายุบ คือยื่น151เนี่ยเรายุบ นายกยุบแน่นอนถ้ายื่น151และ ต้องจับตาเพื่อไทยตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกกันเขาต้องยื่น151นะถ้ายื่น152หรือว่าไม่ยื่นเลยเนี่ยเสียแมวแน่นอนนะเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
เพื่อไทยเนี่ยเขายื่นแน่นอนและมีท่าทีของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอนนี้ชัดเจนและมีเสียงพอในการยื่นก็คือว่ายื่นนี้เป็นไปไม่ไว้วางใจหลังเปิดสภาในวันที่12 ธันวาและจะยื่น151เป็นรายบุคคล ไม่ได้ยื่นทั้งคณะนะเป็นรายบุคคลแน่นอนครับรายบุคคลนั้นต้องมีนายกอยู่แน่นอน
อืม
นายกและรัฐมนตรีบางคน
ครับ
ซึ่งพอคาดการได้ว่ารัฐมนตรีคนไหนบ้าง สมมติว่าเนี่ยเขายื่นนี่นะพอยื่นไปปั๊บเนี่ยก็จับตาของพรรคประชาชนจะเอาอยัางไงตอนนี้
ก็ล็อก นี่พอยื่นปุ๊บก็ล็อกขานายกรัฐมนตรีครับทำไมล็อก
ครับ
เพราะเมื่อยื่น ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาห้ามหนีครับ ยื่นห้ามยุบครับ
ครับ
และถ้ายื่นไปแล้วเกิดว่าพันธมิตรคือหัวหน้าเท้งที่คุมพรรคประชาชนอยู่เนี่ย ที่ต้องการจะลากยาวออกไปเนี่ยเกิดสสไปโหวตเข้าเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยเมื่อใด เกิดล้มรัฐบาลอำนาจนายกรัฐมนตรีหมดเลยนะ พอหมดปุ๊บเขาทำยังไง
เขาต้องเลือกใหม่
เขาก็ต้องไปเลือกนายกรัฐมนตรีจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เหลืออยู่ครับ
ครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีอนุทิน ไม่ได้ถูกเสนอชื่อนะเพราะคุณตกไปแล้วจากรอบที่แล้ว
ครับ
อำนาจจะไปตกอยู่กับ3คนแล้วทีนี้ล่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่ในแคนดิเดตนะ
ยังอยู่
คุณจุรินทร์ลักษณพิสิทธิ์ยังอยู่คุณพีรพันธ์รัฐพิภาคยังอยู่
ยังอยู่
อาจารย์เกษม
ชัยเกษม
อาจารย์ชัยเกษม
ยังอยู่
ยังอยู่
เห็นไหมล่ะ
ครับ
และถ้าเขาโหวตกันได้มีรัฐบาลใหม่มาบริหารต่อไปไอ้แผนงานของน้ำเงินทั้งหมดพังภาพเลยครับ
เพราะฉะนั้นก็ปล่อยความเสี่ยงให้ไปถึงเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้นะตอนนี้151ขณะเดียวกันอันนั้นคือฝั่งของรัฐบาลฝั่งของประชาชน ถ้าเพื่อไทยยื่น151คือพรรคประชาชนก็ต้องการให้ไปยื่นซักฟอกหลัง แก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ 3 ก็คือประมาณปลายเดือนธันวาแต่ว่าเพื่อไทยต้องการให้ยื่นนี้แหละวันที่12เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อสมมติว่าพรรคส้มไม่ยื่นแต่เพื่อไทยยื่นเนี่ยแล้วเปิดอภิปรายปั๊บเนี่ยสมมุติว่า
แก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ 3แล้ว
มีการอภิปรายรัฐมนตรีบางคนเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอภิปรายรัฐมนตรีธรรมนัสแล้วกัน และพอตอนโหวตเนี่ยถามว่า พรรคส้มเนี่ย จะ ลงมติยังไง
เอาคุณ
พรรคส้มจะลงมติยังไง
คือจินตนาการดูได้เลยครับพรรคส้มจะถูกไฟบังคับให้โหวตไปตามพรรคฝ่ายค้านฝ่ายแดง และเมื่อเป็นเช่นนั้น ยุ่งเลยครับ
เพราะฉะนั้นนายกถ้าเป็น151มีการยื่นอย่างทางการเนี่ย โอกาสน้อยมากฮะที่ท่านนายกอนุทินเพราะนอกจากเรื่องของเสียงจากพรรคส้มแล้วเนี่ยเสียงฝั่งรัฐบาลเองก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะมีเอกภาพอยู่เนี่ย
เพื่อไทยเนี่ยเดินหน้าแน่นอนครับตอนนี้เกมเพื่อไทยมุ่งเน้นไปเรื่องเดียวอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า ท่านนายกเนี่ยเดินมาสู่วิกฤตซ้อนวิกฤตนะฮะแล้วก็ต้องตัดสินใจให้จับตาวันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 11 และวันที่ 12 ธันวาก็จะรู้คำตอบนะครับต้องบอกว่าวิกฤตของมหาอุทกภัยในภาคใต้ในหาดใหญ่ก็ยังเกิดขึ้นหลังจากนี้หลังจากน้ำลดแล้วการเยียวยาครั้งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันเนชั่นปันน้ำใจ
เนชั่นปันน้ำใจครับมูลนิธิเนชั่นและ เนชั่นกรุ๊ป ร่วมกัน เป็นสะพานเชื่อมครับสำหรับประชาชนชาวไทย ที่ประสงค์ ด้วยเจตนารมณ์อยากไปช่วยบรรดาผู้ประสบอุทกภัยที่ภาคใต้
ครับ
เราจะเป็นสะพานเชื่อมส่งต่อธารน้ำใจของทุกท่านไปสู่มือของผู้ประสบภัยในพื้นที่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับมารวมพลังกัน นะครับด้วยจิตอันกุศล ทุกท่านสามารถร่วมบริจาค นะครับผ่านมูลนิธิเนชั่นผ่านบัญชี2ธนาคารครับธนาคาร กรุงศรีอยุธยา
ครับ
เลขบัญชี 333 0 0 1 3 9 9-6 ครับบริจาคกันมาได้หรือมูลนิธิเนชั่น ธนาคารกสิกรไทยครับหมายเลขบัญชี 192-3 597 82-0 ครับร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันมารวมพลังกัน ด้วยจิต ที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาบอกว่าการให้ นะครับ คือจิตอันเป็นกุศลและการให้นั้นมันไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ส่วนกองทัพข่าวของ Nation TV และใน Nation Group ตอนนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่พร้อมที่จะรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับสาธารณชนได้รับทราบครับแต่เบรกหน้าฮะอันนั้นวิกฤตของวิกฤตที่นายกต้องหาทางออกหลังจากนี้ แต่ทางรอดของเพื่อไทย เบรกหน้าครับ